ปอหน่อย
อ๋อครับ
ในช่วงนี้ไม่สบายหนักไง
จริงๆโอเคนะครับก็อาจจะมีอ่อนเพลียบ้างเพราะว่าจริงๆพี่โอปอเนี่ยก็นอกเหนือจากงานแบบ ทุกวันที่เราเห็นเขาทางจอโทรทัศน์แล้วเนี่ยโอปอเขายังมีบริษัทด้วยนะครับเขายังนั่งแบบตำแหน่งเป็นผู้บริหารอะไรเยอะครับในช่วงนี้จริงๆก็สุขภาพโอเคขึ้นแล้วแต่ก็ให้พักผ่อนเพราะว่าอาจจะเบรกเรื่องงานแบบที่ไปอีเวนต์อะไรนิดนึงแล้วก็เขาต้องมาเคลียร์งานเรื่องบริษัทเรื่องอะไรด้วยเยอะอ๋อ <laughs> เอ๊ะฉีดอะไรนะครับ อ๋อจริงๆก็มีบ้างอะครับเพราะโอปอเขาจะเป็นคนที่มีโลหิตจางได้ง่ายอะไรเงี้ยเท่านั้นเองครับผมก็จริงๆด้วยผมเองผมก็เป็นห่วงเขาอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนทำงานหนักมากแล้วก็เป็นคนที่อึดก็คือไม่กินไม่นอนอะทำงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยังเลิกนิสัยนี้ไม่ได้สักทีก็เลยนี่แหละก็อยากบอกทุกคนเลยว่าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยก็มีบ้างครับผมก็เหมือนกับ แล้วก็พยายามอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยเนาะเป็นหมอทั้งทีใช่ไหมก็ต้องดูแลครับผม
มีดุมีอะไรพี่โอปอบ้างไหมคะ
คงไม่ดุหรอกครับครับผมก็เป็นการแบบช่วยกันดูแลมากกว่านะครับใจเขาแข็งแรงขึ้น